เช็คสิทธิ์เยียวยาเกษตรกร ธกส.โอนเงิน 5,000 บาททุกวัน ไม่เว้นวันหยุดราชการ สวัสดีค่ะ แม่มิ้นสองใจกระจายข่าวค่ะ วันนี้จะพาทุกคนนะคะไปเช็คสิทธิ์เยียวยาเกษตรกร เนื่องจากธกส.โอนเงิน 5,000 บาททุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการ จากกรณีการประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 25 เมษายน 63 มีมติเห็นชอบการดำเนินโครงการช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคไวรัสโควิด -19 รายละ 5,000 บาทต่อเดือนเป็นระยะเวลา 3 เดือน ตั้งแต่พฤษภาคมถึงกรกฎาคม 2563 รวมวงเงินของโครงการ 150,000 ล้านบาท ตามข่าวที่เสนอไปแล้วนั้นล่าสุดนายอุตมะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและประธานกรรมการการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.เผยว่าธกส.ได้ดำเนินการจ่ายเงินช่วยเหลือเยียวยาเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 ตามมติคณะรัฐมนตรีโดยจ่ายเดือนละ 5,000 บาทเป็นระยะเวลา 3 เดือนจำนวน 10 ล้านราย โดยเริ่มทยอยโอนเงินผ่านธกส.ทุกสาขากว่า 1,200 สาขาทั่วประเทศ ตั้งแต่วันที่ 15 พฤษภาคม 2563 ที่ผ่านมา วันละประมาณ 1 ล้านราย ไม่เว้นวันหยุดราชการ ทั้งนี้ยังมีเกษตรกรที่มีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยาแต่ยังไม่สามารถโอนเงินได้อีกจำนวนหนึ่ง ซึ่งปัญหาส่วนใหญ่ร้อยละ 97 ไม่พบบัญชีเงินฝาก จึงขอให้เกษตรกรผู้ได้รับสิทธิ์ให้ตรวจสอบสิทธิ์และแจ้งเลขบัญชีรับโอนในเว็บไซต์ www.เยียวยาเกษตรกร.com โดยเร็ว ซึ่งเมื่อวันที่ 20 พฤษภาคม 2563 กระทรวงเกษตรได้ส่งข้อมูลเกษตรกรกลุ่มที่ 1 รอบ 2 ให้ธกส.อีกจำนวน 3,519,434 ราย ซึ่งได้มีการวางแผนจ่ายตั้งแต่วันที่ 22 ถึง 29 พฤษภาคม 2563 อย่างไรก็ตามสำหรับเกษตรกรกลุ่มที่ 2 ที่อยู่ระหว่างการปรับปรุงข้อมูลทะเบียนเกษตรกรและการขึ้นทะเบียนใหม่เพิ่มเติม เมื่อได้รับรายชื่อจากเกษตรกรและผ่านการตรวจสอบความซ้ำซ้อนแล้วธกส.จะเร่งดำเนินการโอนเงินเข้าบัญชีเกษตรกรโดยเร็วต่อไป
สำหรับวิธีตรวจสอบผลการโอนเงินเยียวยาเกษตรกรมีดังนี้ 1. เข้าไปที่เว็บไซต์ www.เยียวยาเกษตรกร.com 2. กดคลิกคำว่าตรวจสอบผลการโอนเงิน 3. กรอกหมายเลขบัตรประชาชน เฉพาะเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนแล้ว 4. กรอกรหัส 4 ตัว รหัสความปลอดภัย 5. คลิกคำว่าตรวจสอบ 6. เมื่อท่านได้รับสิทธิ์เว็บไซต์จะขึ้น หน้าสถานะการโอนพร้อมรายละเอียดสถานะ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เช็คสิทธิ์เยียวยาเกษตรกรธกส.โอนเงิน 5,000 บาทให้ทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการนะคะ ถ้าหากว่า คลิปนี้เป็นประโยชน์แก่คุณผู้ชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของสองใจกระจายข่าวด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ